สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ donnonna พบกันวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวห้างอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เดอะมอลล์บางแค พาเพื่อนๆมาเดิน ช็อป ผักผลไม้ปลอดสารพิษนะครับ ในงาน ตลาดฟาร์มสดนะครับจัดขึ้นที่เดอะมอลล์บางแควันที่หนึ่งถึงเก้าตุลาคมนี้เองนะครับ ตามผมไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับ ถึงแล้วนะครับที่จัดงานนะครับลานตรงกลางห้างนี้เองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตามผมไปเลือกซื้ออาหารของฝากกลับบ้านกันดีกว่าครับ ตามไปเลยครับ
ถึง
ใช่ใช่ จากนี้ไปไหนต่อพี่
จากนี้ยังไม่รู้เลย
ใช่ไหม บอกเลยว่าของกินเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ อะโวคาโดปั่นต้องแนะนำเลยอร่อยมาก อืมอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ วันนี้ได้ของฝากกลับบ้านเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม donnonna ด้วยนะครับว่าอาทิตย์หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ